เตาปูนพี่ หนึ่งเม็ด
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งพี่
ไม่เห็นเลยเลยว่ะเพื่อน
ในโต โอ้ย
หนึ่งเม็ดในโตเอ้ย
เฮ้ยแอบก่อน
ออโต้พี่ออโต้
แอบก่อนก็ได้เพื่อน
ออโต้นะ
แม่งเดี๋ยวกูเล่นแต่สโคปนะไอสัตว์เล่นแต่ปืนที่เหี้ยอย่างเงี้ย
เล่น เจ็บเพื่อนมันตายตรงไหนอะ
ตรงซ้าย เห็นตรงที่โชว์เห็นปะ
เชฟมันมาช้าหนึ่งนัดเชฟ ตรงบ้านมึงอะ เออสวยเลย
ตายพี่
สวย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ตัวนั้นตัวอะไรวะน่ะ
ต้ามีเนโคปะ
มีพี่
เดี๋ยวกูต้องไปชิดที่เชฟก่อน
เข้าไปในบ้านชุบพี่ได้นะ
ไอถึง
แป๊บ เหลือเนโตหรือใครอะไม่รู้ตัวอาก้าหรืออะไรตาย
เรา ไอจูโมงเป็นในโตจูโมงเป็นในโต เราชุบแล้วลงโลก
เข้าหัวเพื่อน
ชุบมาแล้ว
มันทันชุบป่ะวะ ปอนดูนี่มีสองศพป่ะ
ตรงผม ใช่
กูยิงเข้าหัวเลยนะตัวนั้นน่ะ
มีจูโมงอยู่ เฮ้ยไม่ใช่จูโมงตายเอาโต้อยู่เสื้อแดงเสื้อแดงเสื้อแดงต้าชุบพี่อีกทีนึงต้า
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
แป๊บนึงพี่ ผมโดนแมลง พี่ล็อกให้หน่อย
แป๊บ
โอ้ยสัตว์แมลงเหี้ยนี่มาจากไหนเนี่ย อีไฮต้องมึงตรงไหนเนี่ยยิงไปแล้วเนี่ย โคตรเหี้ยเลย
เอ้าอยู่ข้างในเพื่อน
โอ้โหโดนผีแม่งเอ้ย
พี่เอ๋ยมันเข้าไปข้างใน
ลักกี้
ดวงกูไม่ดี มันอยู่ในถ้ำ
ใช่
กูช่วยไปปอนให้
ต้าเรากินไม่ไหม้ก่อนต้า
เจอเปล่า ทีมอื่นมานะ
มันอยู่ด้านนอกพี่
อยู่ข้างนอกต้าอยู่ข้างนอก
ข้างนอกนอกผมหลบอยู่
ยังอยู่รอบตาปูนอยู่ปะ
อยู่รอบเตาปูน ชุบอีกทีเลย
โอเค ทุบอยู่ ทีมอื่นมาแน่
เวลามันโผล่มายิงพี่เองพุทธได้ต้ารอบเนี้ยอีกรอบนึง
ผมติดพิษพี่ผมติดพิษเมื่อกี้ ติดพิษเลือดโลสัตว์เลย หนึ่งเม็ดพี่
ไม่เห็น
ปะเจ็บแล้วพี่เจ็บแล้ว
ไอพิษไอพิษไอพิษ
เออตาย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 
สวยสวย
ชุบมือชุบมือ
โดนสปาร์กเม็ดเดียวไอ้เหี้ย
โอ้ไอสัตว์ทีมอื่นมาละ
ทีมอื่นมาแล้วพี่ และตีนี้หายหมดแล้ว
ตายหนึ่ง
เป็นผู้ชายเป็นอีน่าเดือดที่ยิงผม ออโต้มันเยอะจังวะ
เมื่อกี้ระเบิด
เฮ้ยกูปั๊มยาไม่ขึ้นเพื่อน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้ว
What ไอ้เหี้ยมันยิงโดนนะเว้ย
สวยพี่
กูยิงโดนนะเว้ยแต่ว่ามันไม่ขึ้น hit mark ให้มึงเห็นปะ
เออ
น่าจะหมดนะ
หลบ
ประตูยังไม่เปิดให้กู
ด้านในแล้วชุบผมได้พี่ มีขวานอยู่หน้าประตู ด้านในตัว
เรียบร้อยเพื่อน อย่างน้อยมีไอเชฟช่วยไว้
แม่งเหยียบเอโอแม่งคาจะหายไปอันนั่นน่ะ พระตาเห็นท่าน่าจะอันนั้นน่ะมันอะไรนะมันไปเหยียบพิษตายเว้ย
อืม
พิษเตียงยิงไว้
ผมลูกซองยิงมันผมลูกซองยิงมันสองนัดเจ็บสัสๆเลยพี่
เออแค่สะกิดอะตายเลยอะคือไม่น่าจะโลจัดเลยอะ
คือลูกซองมันเข้าไม่เต็มเพราะว่าหัวมันแบบหลบอยู่หลังเนินดินอะแล้ว ผมได้แค่แบบไม่กี่เม็ดอะลูกซองลูกปลายอะ
โอ้ไอ้แม่งโง่อะ
โอ๊ยแม่งเข้ามาเลย พาวพี่ข้างใน ข้างใต้พี่เลยอะ ระวังนะ มันย่องมาเลยไอ้คาวเนี่ย ด้านในตัวเดียวพี่
โอ้โหเสียดาย สายปะ
ตาย สวย
F F F
เอฟเฮียอะไรลูกซองคาวคิงมันไม่ใช่ลูกเลือดเพื่อน
สองเขาไม่ใช่ลูกเลือดพี่
โอ้ยแต่ขอบคุณที่เตือน
โอ้โชคดี มี
โดนบ้านหลังคาปะ บอกกูหน่อยเพื่อน
ตาปิดไม้อยู่โดน
นี่ไงล่ะไอสัตว์
ใช่พี่โดน
อุ้ย
มันเห็นผมต้องยิงเมื่อกี้
เพื่อนอยู่นี่ ไปไวๆสัตว์
ในนอกกำแพงพี่เพื่อนมัน
นอก
ทาวเวอร์เหรอ
เฮ้ยสอง ตายปะ
ตายหนึ่ง
โอเคเหลือตัวเดียว ปืนยาวนะ
ทาวเวอร์
เชี่ย
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
ถึงหมดใช่เซนตี้อยู่นี่ไง
มันยิงมาจากเนี่ย อุ้ยอุ้ยอาก้าเพื่อนโอ้ย ยังไม่ถึงขั้น อ๋อมึงยิงฆ่าซาตี้ตายใช่ไหมเพื่อนอาก้านะใจเย็น
ใช่ใช่ใช่
ดูละไอ้นี่กำแพงพี่
ตรงนี้มันอยู่โล่งมาเล่นโล่งมาเล่นโล่ง ลูกมันจะหมดแล้วเพื่อนกูขอบอกเลย เดี๋ยวกูฉีกมุมให้
ติดไฟ มันยิงผมไม่โดนมันก็ยิงสแปมเบอร์ไอ้เหี้ยมันเห็นหัวกูโผล่ได้ไงอ๋อมันเดดไอพี่ตายตาย
จบจบจบชุบเลย
มันติดหนาม
อีกทีมนึงมาเพื่อน
โอเคโอเค
ยิงโดนไปตัวละนัดเมื่อกี้ ปืนหมาจริง อย่าให้กูต้องถึงกับเปลี่ยนอาก้ามาเล่นนะ พวกมึงอะ ขึ้นหลังคาปะ
ใช่ใช่ใช่
เห็นอยู่
อยู่ในไซส์นี่เพื่อน เฮ้ย มันไม่เห็นกูเพื่อน นี่ไงล่ะ
ไม่เป็นไรพี่ปอน
สวยเพื่อน มีผู้หญิงตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
เท่าที่กูรู้อะไม่หมด อยู่ในไซส์
แป๊บนึงรอ regen แป๊บ
เฮ้ย
ตามไปช่วยก่อนได้ปะ
ดูอยู่พี่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
มันอยู่บนหลังคาไอ้เหี้ย
ตาย
เออจบมันชุบมัน
ไม่นี่ตัวชุบตัวชุบ
ใช่มันอยู่ในไซส์เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
มั้ง
แตก
โซโล่เปล่าโซโล่เปล่า อุ้ย เจ็บละสวย
ตายพี่ตายตายตาย
หมดทีนวดเดี๋ยวกูชุบให้ กูกระสุนพิษนะ ฮะอยู่ตรงรูเหรอเพื่อนหรืออะไร
นี่ไง โดด
แตกเพื่อนโอ้โห
โอเคโอเค
เข้าหัว หนึ่งนัดมาปะล่ะ มาปะล่ะมาปะล่ะติดพิษไปก่อนดิมึงอะ เฮ้ยมันโดนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งยิงว่ะเพื่อน
โอเค
ตายยังเพื่อน
ยังแต่ว่าไม่ไกลมากเดี๋ยวถ้าได้ยินเสียงแท็บเดี๋ยววิ่งกลับเลย
เฮ้ยยังไม่ชุบเพื่อน เผาแล้วเพื่อน
โอเค
ทีมใครไม่รู้อ่ะ เผาแล้ว มันโชก
มาโชว์มันจะโชว์
เฮดแมนข้างบน
ตาย
สวยพี่
ที่อื่นมานะ
แตกแตก โดนกูไปหนึ่งเพื่อน
ลูลูหลังกองฟางพี่
ใครแตกวะ1 เม็ด เจอนะปอน แตกแตกแตก หลังคาเพื่อน
มีราคา มีตัวนึงลูกซอง
เชี่ย เคลียร์ เกือบไปตัดดีนะแม่หมัว มันวิ่งอยู่ข้างล่างเนิน โอ้โหหลายที่มันเคลียร์กันไม่จบ้
โอ
ตรงบ้านนู้นพี่บ้านด้านหลัง
กูเห็นตัวที่ตายแล้ว ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ใช่ปืนอะไร
ปืนไอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะ จำไม่รู้ว่าไอ้ไทยประดิษฐ์อ่ะ กูเผาได้นะ แต่ฝั่งนู้นน่ะมีทนายมาเปล่ายิงมาเปล่า
อืมใช่ฝั่งนู้นมีทนายไง
กูเผาได้นะให้กูเผาเลยเปล่า
ผมแจ้ง
พอ
แม่งยิงมาจริงด้วยสัตว์ เล่นเฮียอะไรกันวะ
เล่นไกล
ยึดบ้านแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วปอนกูโดน ไม่หยุดเลยเฮีย
มัน
เอาอีกแล้วเหรอยังไม่แก้อีกเหรอ
เล่นบั๊กมันเล่นบั๊ก
โอ้ยเฮีย
กลับบ้าน ปล่อย
ระวังด้านหลังพี่ตัวไหน
แป๊บนึงเลือดยังไม่เต็มว่ะ
บนหลังคาพี่บนหลังคาอะไรเงี้ยหน่อย
แป๊บแป๊บแป๊บกูเพิ่งโอ้ยกูโดนยิงอีกแล้วเนี่ย
พี่โคไม่อยู่ต้าน่าจะโดดลงละไม่ชี
อืม มันมีตัวหลังบ้านนี่ตัวหนึ่ง ผมเล็งมันอยู่
ต้าอย่าไปเล่นหน้ากำแพงกันนะเว้ย ตรงต้นไม้น่ะมันมีกับดักอยู่อะ
อืมดูแล้ว
เอาไง แตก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 ดันได้ดันได้ได้ไปไปไป
ตาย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 
สองอีกสองตัวอีกสองตัว
ในบ้านตัวหนึ่ง ในบ้านกับไอ้ด้านนอกตัวหนึ่ง
ดอทว่ะ
ตายพี่
สวย
โอ้ยสวย thank you thank you thank you
รถตายรถตาย
อีกตัวอยู่อีกตัวอยู่
ในบ้านตัวบ้านตัวท้ายตัวบ้านตัวท้าย
ตัวอยู่ใกล้ตัวอยู่ เฮ้ย
ต้องห้ามเลือดพี่ โดนระเบิด
โทษต้าตรงไหน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเป็นลูกซองเพื่อน
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ตาย
สวยเพื่อน หลังเข้าหลังยิงกู สแกนให้ มาแล้วมาแล้วอยู่ไวเฮาอยู่ไวเฮาอยู่ไวเฮา
มันจะไปชุบปะ
น่าจะ ทีมใครไม่รู้แต่น่าจะทีมมันนั่นแหละ หน้าต่างล่าง คล้ายหมดเลย
สวยพี่
ไม่ตาย บ้านขาวแล้วก็ตรง
กำลังไปกำลังไป
ตัวแรกน็อกเหมือนเดิมเพื่อน
พี่รีบมาเก็บเดดชีต
แป๊บนึงปอนขอเดี๋ยวสลับตำแหน่งกันเพื่อน
ลงไป
มันตาย
เฉยเอ้ย
หลังคาพี่หลังคา
รอบนอก
บังผมละ
หลังคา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 บ้านขาว
แตกหมดราคาแตกเพื่อน
โอเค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 
สวยสวย
กูซัดหัวมันเลยอะ เหมือนอยู่เนินนี้ว่ะเมื่อกี้เห็นแวบๆเพื่อน
ศพมันเพื่อนมันอยู่นี่ ตรงผมเลย รู้ได้พี่รีบรู้รถสแกนได้
รู้ไม่ได้แล้วมันตายสนิทเพื่อน
โอเค
มันหลอดสุดท้ายมันกูยิงเหมือนกูยิงบนหลังคาตายนะเมื่อกี้เหมือนจะเข้าหัวนะ
อือฮึ
มึงได้ยินเสียงเอื้อป่ะ
ไม่รู้อะ
ระวังนะ
หาระเบิดเช็คก่อน
โอ้จับตายใครวะเนี่ย ไม่ตายวะเพื่อน เรียบร้อย
ไม่เห็นนะ
เงียบปะ เลยเล่นไกลทนายเปิดโซโล่ด้วย อ่ะกูเก็บแล้ว
เผาให้หมดเลย
นี่มีตะเกียงนี้เพื่อน มาเอานะ
หน้าไม้พี่ถ่ายไปไหนวะ
แม่งไม่ทันได้ชุบด้วยซ้ำ โดนเม็ดคมกูเข้าไป
เลเวลสโค